สวัสดีครับผมอยู่ผมเคียร์คุ้งผมจะเล่น Minecraft Lucky Block
อีกเช่นเคย
นี่เคยอะไรเราเราเล่นกันอืม
เดี๋ยว เราอะไรต้องเธอสิเราไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วเหรอ
ไม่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 ครับเราเลิกกันแล้วครับเราเราเลิกกันเมื่อวานแล้วครับ
เธอ เราเราไม่อยากเลิกเธอทำไมเธอทำแบบนี้แล้วความรักตลอดเวลาที่แบบเราแบบ
ไม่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 ครับ เราหมดรักเธอแล้วเธอ
ความรักที่แบบอยู่กันมาแบบสามสิบนาทีมันไม่มีความหมายมันไม่มีค่าใช่ไหม
เธอ เธอ มันแค่สามสิบนาทีเธอมันเป็นความสุขเล็กๆอะเธอแค่คุณค่าเวลาของเราแค่นั้นแหละ
โอ้โห ไอชิบหาย
<laughs>
โอเคนะครับแล้ววันนี้นะครับแล้วก็เปิด Lucky Block Glite กับ Lucky Block Rainbow นั่นเองซึ่งที่เรามาเปิด
เมื่ออ่านว่าไกลได้ไงวะ
ฮะ
เมื่ออ่านผิดนะ
ไม่ผิด Glite ถูกแล้วนั่นแหละแล้วก็วันนี้ที่เรามาเปิด Rainbow อีกรอบเพราะว่าแบบคือแบบผมเป็นคนชอบ Lucky Block Rainbow อยู่แล้วไงแล้วก็แบบใหญ่มันเข้าตีกับวันนี้ด้วย
กูไม่เห็นชอบเลยมึงชอบได้ไงวะก็ไม่เห็นชอบเลย
นี่ วันนี้ครับเราก็มาสู้กับไข่ Rainbow นั่นเองก็อย่างที่บอกว่าใหญ่เข้าตีแบบ Rainbow นั่นเองเนาะก็ไข่ Rainbow เป็นไงเออดูดินี่ก็มองซะว่ามันถือไข่ Rainbow อยู่เนาะเนี่ยคือไข่ Rainbow เดี๋ยวคลิปหน้าสู้กับ diamond Rainbow ก็คือเพชร Rainbow แหละ <laughs> โอเคมางั้นเดี๋ยวเราก็มาแลกกล่อง Glite กันเลยดีกว่ามาสีชมพูสุดสวน
สีชมพูฟรุ้งฟริ้ง
เหมือนแบบความรักของเราที่แบบสีชมพู
ปั๊บ
มาสิมาสิรออะไรเนี่ยยืนนิ่งโอเคพอแล้วก็ไปกันเลยมาเริ่มมาโอ้โหได้เพชรดำได้เพชรดำมาแล้วรออะไรครับ
อ่าวางแล้ววางแล้ววางแล้ว เอ้ยไม่ จะแฟช
ฮะอะไรเดอะแฟตได้อะไรผมจะพยายามไม่ทิ้งดาบนะเพราะว่าแบบไอคลิปล่าสุดที่เราเล่น Lucky Block กับผมเผลอทิ้งดาบไอ้นั่นเว้ยเขาเรียกว่าดาบไม่ได้ดาบดาบแบบ infinity เว้ยแล้วกูดาบไม่มี damage ไปสู้มันกูจะบ้าตาย
ในฟาราเจ สมหน้าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่างอน
โอเค อ้าวไอ้แร่ดำนี่มัน craft ไม่ได้อะแล้วใครมันจะไปรู้ล่ะโอเคอาใส่แล้วหมามึงตีกูมาอุ้ยกล่องมีอะไรอยู่ข้างในเหรออ๋อมี diamond มีกล่องไหม
คนงอน ไดมอนด์
อ๋อนี่ไงกล่องก็นี่ไงกล่องเนี่ยคือกล่อง
ไม่มี
<laughs> เราอยู่ในกล่อง
กล่องมันคือกล่องกล่องที่ไม่ใช่กล่อง
เออ เขาทำกล่องสวยดีเนี่ย
แต่กูจะขุดแต่กูจะขุดยังไงวะในเมื่อกูไม่มีเหล็ก
อันนี้อะไรอ่ะอ๋อ the lucky block ไม่รู้เขาบอกว่าอะไรแล้วเรามาอยู่อะไรกันสองคนในนี้ปะเฮ้ยบอยเนี่ยกูมีที่ขุดแล้วกูมี shovel นี่ shovel shovel เออโชว์ให้มันเห็นว่าใครขุดเร็วไอ้ไอ้มึงจะทำอะไรฮะอ่ะอ่ะกู
ฮะ
damage เจ็ดอะมึง damage สี่โง่ๆฮะโอ้โหแต่แบบ
ทำไมตีลวกวะ
นี่ขนาดดาบไม้ตีกูเนี่ยเลือดกูยังลดเลยโอเคเฮ้ยอันนี้อะไรอะ power van power เออพลังของคาถาโอ้เฮ้ยอันนี้ที่เราเล่นใช่ไหมที่กูยิงผัวแล้วมึงแหลกใช่ไหมเฮ้ย
แต่ไม่แหลกแล้วนะน่าจะเป็นน่าจะเพราะคอมเก่าฉันแน่เลยแหละ
ไอ้ โอ้ยกูตาย ทำไมกล่องกูมันกาดจังวะเนี่ยเฮ้ยแอปเปิลแอปเปิลกไลโอเคไหนลองกินดูสิเอ่อกินแล้วมันเพิ่มหัวใจทุกคนมาต่อไป Ender Chain
อืม
ทำอะไรอ่ะ
เอเดเชนอ่ะ
อันนี้จะเป็นสะท้อนบอย
ที่ลองกระโดดลองกระโดดดิอุ้ย
อุ้ย โอ้โหอันนี้เราใช้เกาะเดียวกันไหมไหนมึงลองตีกูมาดิ อ้าว อ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกากตาย ไก่ตาย
กอแตกเลยกูกอเดียวมึงเลย
chicken บอกบอกไก่ตาย chicken บอกบอกเขาเขาบอกว่าให้โยนใส่เพื่อนของคุณอ่ะ
อุ้ย
บอยเขาบอกว่าให้โยนใส่เพื่อนของคุณ นั่นแหละ
อ๋อ
มึงอ๋ออะไร
ก็ว่าอยู่มึงเก็บมึงเก็บมาแล้วมันติดพิษแล้วพอมึงโยนพิษมึงก็หาย
ก็ใช่ไงอันนี้เป็นเสื้อเกราะเจนนะครับผมอ่ะลองใส่ดูซิอ๋อกระโดดสูงอ๋อไม่ใช่นึกว่าจะกระโดดสูงเหมือนไอ้บอย
โอ้ชิต ก็ก็รู้สึกมันไม่ได้บัฟครับคุณมั่วหรอคุณมั่วหรอ
อ๋อเฮ้ยโอ้โห โอ้ยบอยช่วยกูด้วยโหมีคาถาสีดำด้วยดูดิคาถาสีดำมันโหดยิ่งนักเฮ้ย
อะไรวะ สู้มันทีสู้มันสู้มัน
โอ้ย โอ้โหกูเอาไม่ลงเลยว่ะไอ้
สู้มันเพื่อนสู้มัน
โอ้โหยิงไม่โดนเลยเออโอ้โหไอ้ตัวกูจะระเบิดแล้ว
กูไม่ไหวแล้วทีเดี๋ยวกูช่วย
กูไปโอ้โห
กูยังระเบิดไปแล้ว
มึงไอ้ กูตาย <laughs> บอยไม่ตายแต่กูตายนี่ดิเฮ้ยแพนแอปเปิลเฮ้ยแพนด้าของเรา
อะไรแพนด้านะ
แพนด้าลุกลุกเร็วลุกลุกลุกโอเคมานี่คำเฮียไปฆ่ามันเอ้ยไปกัดมันเอออ้า เกาะอ่าเกาะกูแตกทั้งตัวเลย แพนด้ากูตายหาหมดเลยแพนด้ากากมากเลย
แพนด้าปลอมครับ
อันนี้ดอกไม้ไม่เอาเอา
โอ้ชิตอุ้ยมันเป็นอุ้ยบล็อก
มึงตายไหมเมื่อกี้ โอเคใส่เชิ้ตกดเจนก่อมึง unbreakable ไหมฮะ
เอ
กูกูถามว่า unbreakable ไหมกูไม่ถามไม่ตอบเอ๊ะไอ้นี่นี่
เออ unbreakable แค่กางเกงนะ
อ๋อโอเคแค่กางเกง อันนี้เป็นอะไรอ่ะอ๋อฮะอ๋อแค่ลาวา
อุ้ยมันเจ็บ
มันแค่ลาวาไม่ได้เจ็บอย่าตีกูแค่ปา
บอกว่ามันเจ็บเดี๋ยวตีเลย
ไอ้นี่ดิอันนี้อะไรอ่ะอ๋อเสกได้ไอ้ที่มันเป็น monster ทุกคนเนี่ยอ้าวไม่ใช่ monster ถ้าเราฆ่าจะได้ไหมอ๋อนี่ไงได้แอปเปิ้ลอันนี้อะไรอ่ะอันนี้เป็นหมูไอ้อ๋ออันนี้เป็นปลาปลากระเป้าสีแดงเอ้ยสีเหลืองเอ้ยสีชมพูโอ้ย
อ๋อสีแตก
อันนี้อ๋อวัวอันนี้อะไร golden apple enchant ใช่ไหมเออนี่ enchant โอเคเก็บมาไว้ก่อน
เป็นชาร์จจริงหรอเป็นชาร์จจ้าเปล่า
ใช่ ส่วนไอไอไอเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะแมงกะพรุนเอ้ย ตัวอะไรวะปลาปลา
เอาเลยเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะ
ปลาปลากระเป้าเอออ่ะลองกินดูสิ
เขาเรียกว่าอะไรนะอีกรอบดิ
โอ้โหปลาปลากระเป้าโคตรกากอันนี้ดาบ
ไอ้ปั๊บปั๊บเป๊ะ
โอ้โห damage สิบสี่กูต้องภูมิใจใช่ไหมเนี่ย
แล้วเมกูมากสุดแค่หนึ่ง
อ่ะ ไหนโอ้โห นั่นมันดาบ
กูดาบเล่นเดียวกันเลย
เออดาบก็ดาบเดียวไง หู หูก่อนนี่ดีมากเลยอ่ะ อันนี้สะท้อนสามพัน
โอ้
ไว
มันมันไม่มีอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นตื่นเต้นเต้นเต้นเลยวะ
มันมีไงแต่เราเปิดไม่ได้ไงเนี่ยเขาเรียก
ว่ามันไม่มีหรอกเลยอะไรที่มันน่าตื่นเต้นตื่นเต้น
เขาเรียกว่าเกลือ อยากได้ตื่นเต้นใช่ไหมกูได้มาแล้วป่ะนี่ไงตื่นเต้นเอาไปเด็กอ้าวเป็นไงตื่นเต้นไหมล่ะมึง
ไม่ เอาไปดิ
<laughs> ว้ายโอ้โหมันก็มีกูตายมัน
กูก็ตาย
<laughs> แสดงว่าตอนนี้เราแบบยังฆ่าได้เราแบบสุดสีตอนนี้ผมเหลือประมาณเอ่อประมาณเจ็ดสิบสองกล่องนะทุกคนเอ้ยเจ็ดสิบเอ็ดกล่อง
ถามจริง
เออเจ็ดสิบเอ็ดทำไม
กูเหลือสี่สิบ
โอ้กูเหลือเจ็ดสิบ
มึงช้า
โอ้ยกูค้างอะไรเนี่ยฮะอ๋อมันมีนุกลงมาจากท้องฟ้า อันนี้อะไรอ๋อไม่มีอะไรกูขอดาบโหดๆไอ้ไกด์กล่องไกด์ทุกคน กล่องไกด์มันมีดาบโหดนะอันนี้อะไรอ่ะโอ้ยเบด
ช้า
ไปไหน
ไปไกลๆอย่างมึง
เดี๋ยวอันนี้เป็นแร่สีเขียวโอเคอ่ะอ้าวอ้าวแล้วทำไมอยู่มันก็สร้างอ่ะเกิดอะไรขึ้นมึง
กูเปิดได้กูเปิดได้
อ๋อเปิดได้ข้างล่างเป็น dungeon นี่เฮ้ยก็ไม่ใช่นี่เออคงไม่มีหรอกมั้งเออ
มัวมัวสัวครับมัวมัวมัว
อย่างนั้นก็ได้พื้นที่โล่ง
มัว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 
คือแร่พวกนี้มัน craft ไม่ได้เลยทุกคนมัน craft ได้แค่เนี่ยรองเท้ากับชุดก่อนเนี่ยโอ้โหใส่แล้วก็โคตรกาก
มัวครับมัวครับมัวมัวมัว
ดาบอันนี้ lucky potion โอเค โคตรดี อันนี้กล่อง
เฮ้ยขอขอดู lucky potion หน่อยได้ไหม
ทำไมอ่ะ
อยากกินบ้างอ่ะ
ดูมันก็ไปสิ
ไม่เชื่อใจกูปะ
โอ้โหอันนี้แอปเปิลสีดำ
นี่ มึงเห็นมึงเห็นกูเป็นคนนี้ไงนะ
อ๋อ protect อันนี้เป็นคือแล้วถ้ากินแล้วมันจะ protect เรานะทุกคนงั้นผมต้องบวกกล่องไกลแล้วว่ะเพราะว่ายังไม่ได้ลองบวกเลย อ่ะสองกล่องอ้าว โอ้ยกล่องไกลบวกไม่ได้อ่ะ
ว้ายสมน้ำหน้า
โอ้อะไรบวกไกลไม่ได้เลยอ่ะโอ้ยแย่แล้วอันนี้หมวกทองเอ้ยหมวกหมวกทองไม่ใช่หมวกทองหมวกเพชร
ใกล้หมดแล้วนะเหลือยี่สิบกล่องแล้วนะ
โอเคตอนนี้กูเหลือเอ่อประมาณเอ่ออ่าเท่า ไหร่วะ
Holy shit
ห้าสิบห้ากล่อง
โอเคใกล้เคียงกูมากเลย
อันนี้อะไรอ่ะ อ่ะค่าอะไรได้อะไรไหม โอเคได้เกมแคส เอาแล้วทุกคนก็กลับมาอีกรอบนึงนะครับก็เมื่อกี้หลังจากที่เราตีไปซีไปขอแล้วก็แบบเอ้ยหมายถึงว่าแบบเกมเราก็ crash เข้าเซิร์ฟนั้นไม่ได้เลยเราเลยต้องมาเปิดเซิร์ฟใหม่
ฮ่าแต่ของแต่แต่ของแต่ของฉันยังอยู่นะ
แต่ว่าผมแบบเอาข้อมูลเอามาได้แค่ขอยบอลแล้ว lucky potion ผมอ่ะอย่างเดียวคือที่มันเอามาไม่ได้ lucky potion เรา
ไม่ไหนไม่ไหนไม่เป็น lucky potion ละเราสรุปว่า
แปะ
lucky potion บอกอะไรบ้าง
โอ้ย lucky potion นี่คือแบบเอาไปว่าหัวแล้วกันโอเคมา
คิดว่าจะฆ่ากูได้อะคิดว่าผมมากแล้วฆ่ากูได้หรอ็
เปิดต่อ โอ้ โหก น่าจะฆ่าได้เดี๋ยวพูดอย่างนี้เดี๋ยวกูไปนั่งเปิดได้ lucky potion อีกรอบเอาเลยเอาไหมล่ะฮะ เอ
เออกูเดี๋ยวยอมแพ้อะไรถ้ามึงจะขยันขนาดนั้นเปิดก็เปิดช้าเลยจะไปเปิดอีกบ้าเปล่า
เออ เอา ก็เรา lucky เราทำ lucky potion หายอ่ะ ดาบบนหัวเราก็ยังไม่ได้เลยเนี่ยจากกล่องไกด์ในไกด์ อ่ะอันนี้ได้อยู่หกสาม ไกด์เอ้ยหู Glite gem โอเค แสดงว่ามันเป็นแรกของ Glite gem มันต้องโหดใช่ไหมมาเรามาลองดูดาบกันสักพักครับดาบไปอ้าวได้ดาบมาแล้วนะอ้าวเออทุกคนผมลืมเสกเกาะนี่ว่ะเออเดี๋ยวค่อยเสกแล้วกันมา
ดาบมันเป็นเท่าไหร่หรอ
ไหนลองอุ้ยอุ้ยมือร่างช้ำคนตะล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 าย <laughs> ช่วยอะคนอะไรก็ดาบเดียวกันไม่ใช่เหรอเนี่ยดาบ
อ้วน ดาบมันได้เป็นเท่าไหร่ได้เป็นเท่าไหร่ได้เป็นเท่าไหร่
อ๋อ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านร้อยล้าน <laughs> ดาบ
Holy shit
ดาบมึงดาบไปเท่าไหร่เหรอ <laughs> มึงดาบไปเท่าไหร่
นะ
ของมึงดาบไปเท่าไหร่
ไม่ไม่ไม่บอก
แสดงว่า damage มันน้อย
แม่งเลยว่ะมึงแม่งโกง
ก็พอดีว่าเรารู้ว่าเนอะ
มึงไป reset ดวงมาใช่ไหม
เพราะว่ากูรู้นะว่าโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
อ๋อเล่มเดียวโอ้ย
แต่คือเสียดายนะที่มันไม่มี buff บินได้อ่ะ
เล่มเดียวเรื่องเดียวกันเลย
มึงไปเอามาจากไหนกันเนี่ยมึงจะได้ทุกอย่างเลยใช่ไหม ไอ้ไอ้นี่มันมาอีกแล้วบอยค่ายหน่อยมึงมึงลงจากไก่มาเดี๋ยวนี้นะลงมา ไอ้ ลงมาสิวะอ้าวมึงมึงเอาบางกูจะแพ้อะไรเนี่ยโอ้ยเออเออปล่อยมันยิงไป
โอ้
เออสู้ๆนะตัวเอง
มันฆ่าไม่ได้ด้วยว่ะ
ตัวเองตอนนี้เขาเหลือสี่สิบกล่องแล้วตัวเอง
เออมึงสู้ๆแล้วกันนะกูเปอร์เซ็นต์หมดละ
โอเคงั้นตัวเองฝากค่าตัวนั้นให้เขาด้วย
ไม่
เอา เอ่อไอ้ระเบิด โอ้ย
ตู้
ยังยังยัง อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อะ enemy แร่ enemy อะ
And it's spotted.
มันไม่ได้อ่าน enemy มันอ่านว่าอะไรวะ มันค้าไม่ได้เลยทุกคนอ่ะเก็บไว้เผื่อไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมทุกคนบอกของดี เสียงโชคโอเคระเบิดขอบคุณพวกระเบิดมาสามสิบอ่ะยี่สิบเก้าเอ้ยยี่สิบแปดเอ้ยยี่สิบแปดเออถูกแล้วยี่สิบแปดกล่องถูกแล้ว มา เฮ้ยได้กี่บอลเพิ่มโอเค แต่ทำไมเราไม่ให้กล่องบวกเรามาล่ะไกล
อ๋อมึงกากไงล่ะ
ไกลนะโอ้ เยี่ยมไปเลย โอ้โหเราได้ก่อได้มาเสียงมิกกี้เมาส์เฮ้ย อันนี้ดาบอ๋อนี่ไงดาบเหมือนในบอยเลย damage สองพันห้าเอง อ่ะ
ไม่ครับคนละเล่มครับ
one shot one kill โอ้ยมึงอย่าแกล้งกูนะกูเหลือหลายกล่องกูแกล้งมึงได้แต่มึงห้ามแกล้งกูเพราะกูเหลือหลายกล่อง อ๋อมันมาอีกแล้วโอ้โหนี่ระเบิดใครเนี่ยมึงบอกมาเลยนี่นะระเบิดมึงใช่หรือไม่ฮะ
ไม่
ไม่เหลือมาอ่าต้องเอาดาบนี่ถือไว้อ้าวมันปาเองตายเองโง่โอ้ยอย่าปากูจะเปิด อันนี้มึงปาใช่ไหมนะฮะ
ตายอะไรกูตายกูเปิดได้เนี่ย
ไหนมึงบอกว่าหมดแล้วมึงจะเปิดได้ไง
ก็ไปเก็บตามพื้นไง
มีเก็บตามพื้น <laughs> มันมีมันมี lucky block drop ตามพื้นเลยเหรอวะ
เออ
ฮอตพริกเผ็ดโอ้โหเผ็ดจริงเผ็ดจนหน้ามึนเลยกูมาสิบกล่องสุดท้าย จะได้อะไรกันจะได้ของโหดหรือไม่อันนี้อะไร น้องวัว อ่ามัน drop แอปเปิลทอนชาร์จห้ากล่องสุดท้ายยังไงกล่องไกล อันนี้ดาบไม้ อ่าเดี๋ยวนะธนูเราต้องใช้ อ่านี่ไง อันนี้เป็นเสื้อเกราะอันนี้เสื้อเกราะนี่ดีกว่านะทุกคนโอเค แล้วก็ดาบธรรมดากดอะไร
กดเล่นไง
<laughs> มาสองกล่อง โอเคหมดแล้วพอใจมึงยังนี่
เออก็จะเปิดหมด
โอเคงั้น
ไปเจอตอนจะขอเสร็จกันเลย
แล้วก็เดี๋ยวผมก็ไปเสกของทีหลังนะเพราะว่าผมลืมเสกของมา
ไอ้กองเสกของ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็จัดของแล้วก็ไปสู้กับบอสกันเลย
เฮ้ยตอนนี้จะของมาสู้บอสหนึ่งแล้วจะเป็นกดไลค์สกายชอบผมจุดตาดิชั่น let's go
ทุกคนคือผมไปเปิดหา lucky potion ประมาณหนึ่งประมาณหกสิบสี่กล่องอะแล้วผมเปิดหาไม่ได้สักทีอะ แล้วบอยมันด่าผมอะ lucky potion ผมมันหายไป lucky potion สุดโหดที่มันจะพลิกเกมได้มันหาไม่เจอ
ได้ได้เดี๋ยวยอมแพ้ให้คลิปนี้เกมนะ เดี๋ยวนะกูยอมให้อยากชนะแค่ได้
พอ พอเราเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวทุกคนก็ด่าแล้วว่าเนี่ยเราไม่ยอมไปเปิดหาผมไปเปิดหาแต่บอยมันด่าผมว่าแบบชักช้าลีลาเปิดก็ช้าจะไปหาของ lucky potion อีก
ถ้ามันอยากชนะเดี๋ยวผมให้มันชนะกันเลยทุกคน
<laughs> โอเคมาอากินบัฟเลยซึ่งตอนแรกอะเรามีเกาะเจนใช่ไหมซึ่งเกาะเจนเนี่ยคือมันกากกว่านะครับคือเกาะอันนี้เนี่ยดีกว่าเนาะอืมส่วนเจนเนี่ยใส่แล้วมันเกาะทองน้อยกว่าโอเคไหมมา
อ่ะ เออ
ถ้าผมเราก็สู้กับบอสกันเลยมาในบอสจะโหดสักแค่ไหนูกัน
ยูฮ
ไอ้บอสเออ
เออ
ระวังมือลั่นไปตีโดนกันนะโอ้โห
เออเออ
โอ้โหบอสอึดจังเลยวะเป็นไงบอสโหดไหมมันเอาไข่ไข่ rainbow ตี
เกาะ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 
โอ้โหกูกลัวตีโดนกันมากเลยเนี่ยโอ้ยโอ้ยอย่าตีโดนกูนะ
โอ้ ดันโดนละ โอ้ย
มันอึดจังวะ มีดาบ damage ร้อยล้านจริงปะเนี่ย
กูตีโดน ตีโดนกูนี่
ประเด็นคือตอนกูโดดโอ้ยมันลอยสูง
ตายละ
โอ้โหตายเหรอ
เออ
อ่ะขออีกรอบผมอ่ะผมลองเอาธนูยิงดิโอ้โห ได้อยู่นะ มาให้กูแบบเด่นบ้างกูแทบไม่ได้ตีมันเลยเนี่ยมีมึงตีมันอยู่คนเดียวเนี่ย
อ่ะตี
อ่ะมาไหนบอสตีดิ โอ๊ยโอ้โห ก่อกูหายหมดเกลี้ยงหมดตัวอีบ่าเฮ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้โห
ไม่
ทุกคน เฮ้ยตายตายไม่งั้นก่อแตกไม่งั้นก่อกูแตก
เอากองกูแตกกองกูแตก
<laughs> โอเคพอพอมาต่อไปเป็นศึกของเรามามามาเกงเกงกูหายอ่ะส่วนเสื้อเขียวนี่มันก็เออกากเสื้อนี่ดีสุดอ่ะกินบัฟเลยจ้ะพร้อมยังพร้อมยัง กินยังกินยัง
เออ
อ่ะพร้อมใช่ไหม
เออ
ถ้าพร้อมแล้วก็มาเลยเริ่มได้เลยอ้าย แก เอาไปกินแกตายแน่นอนย่าเป็นอ้าว ฮะ
ตายแล้ว
ตายอย่างโง่อย่างนี้เลยเหรอ
เออ
นี่อ่อนได้จริงปะเนี่ย
ไม่ ไม่ครับผมเห็นแบบไอทีเห็นเปิดหาร้านเกมโพชั่นผมก็อยากยอมแพ้มันเงี้ย
ไหน เอาง่ายๆอย่างนี้เหรอเอาจริงสิ
อยากชนะอยากอยากอยากชนะไงก็ยอมเลยไง
ไหนลองเอาจริงสิลองเอาจริงดิ
มา
ใส่เกาะไม่ใส่เกาะเกาะมึงหายไปไหนหมด
มาดิ โยนทิ้งหมดแล้ว
แล้วโยนทำไม
มา
อ่ะไหนมึงรอดาบ damage เยอะสุดตีดิ อ่ะ
อืมอืม
เอาเอาถึงมาเอาดาบ damage เยอะสุดเราก็ไม่ตายว่ะเฮ้ย
เก่งแล้ว
แสดงว่าถึงเรามาสู้กันกูก็ชนะถูกไหมอ่ะเดี๋ยวมึงตีอีกรอบนี้ตีกูอีกรอบมึง อ้าวตีดิ อ้าวโอเคกูเป็นอมตะ
พอใจยัง
โอเคครับทุกคนก็ถือว่าถึงบอยเอาจริงเรายังไงเราก็ชนะเพราะว่าเราเป็นอมตะถึงเนี่ยเห็นไหมก่อนเราแตกหมดแล้ว โอเคก็ถือว่าถึงบอยอ่อนหรือไม่อ่อนให้เนี่ยไงเราก็ชนะอยู่ดีก็คือว่าเราชนะอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราเป็นอมตะ
ยินดีด้วยยินดีด้วยครับ
เย้
ยินดีด้วยยินดีด้วย
เดี๋ยวทุกคนบอกพี่บอยไม่เอาจริงคือถึงพี่บอยเอาจริงพี่บอยก็แพ้นะโอเคไหมบอกไว้ก่อน
ใช่ครับผมแพ้ครับถึงบอลจริงผมก็แพ้จริงผมแบบมีทางชนะเลย
เย่เย่ อ่อนจังเลยอ่ะอืม
เขา คือแบบ คือ Mrteekung เก่งอ่ะอืม
อยู่แล้วอืม
มึงจะเสียเวลาเปิดหกสิบสี่กล่องเพื่ออะไร
เอาเอาไอ้นี่กูจะไม่รู้เหรอ
แล้วสำหรับคลิปนี้ผมไม่ใช่กดไลค์ subscribe ช่องผมอยู่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย